Hello, my student. Hello for Wednesday. Meet me again with Teacher Thanakorn. Okay, today we're gonna start for Unit 4. Are you ready? Let's get started. It's time for dictation. Number 1, type. Type. Number 2, height. Height. Number 3, violets. Violets. Number 4, emperor. Emperor. Number 5, penguin. Penguin. Reading การอ่านนะคะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูในหน้า 38 ที่ค้างไว้จากครั้งที่แล้วนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต่อ Unit 4 พร้อมๆกันนะคะ โอเค อันนี้ไม่มี CD script อ่านตามคุณครูนะคะ Activity 9 Things I can do. Things I can do. Now I can talk, read and write about good habits. Talk about healthy food. Do many types of exercise. Take care of myself. Make a sandwich. หน้าต่อไปนะคะ เดี๋ยวนักเรียนอ่านตาม CD script นะคะ อย่าลืมหาดินสอชี้ตามไปด้วยนะ
Unit 4 Animals.
CD Script 20 for Students Book. Activity 1. Listen and say. A. Listen, point, and repeat. Small, smaller, smallest. Tall, taller, tallest. Fast, faster, fastest. Small.
The dog is small, but the cat is smaller than the dog, and the mouse is the smallest.
Tall.
The ostrich is tall, but the camel is taller than the ostrich, and the giraffe is the tallest.
Fast.
The greyhound is fast, but the horse is faster than the greyhound, and the cheetah is the fastest.
เดี๋ยวคุณครูจะแปล หน้านี้ให้นักเรียนฟังนะคะ Animals ว่าด้วยเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆนะคะ Listen, point and repeat ฟังชี้ตาม แล้วก็พูดตามนะคะ Small ก็คือเล็ก Smaller เล็กกว่า Smallest เล็กที่สุดเป็นขั้นกว่าขั้นสูงสุดนะคะ ในเนื้อหานี้จะเน้นเรื่อง comparative นะคะ แล้วก็ tall, taller, tallest สูง สูงกว่า สูงที่สุด Fast, faster, fastest เร็ว เร็วกว่า เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวคุณครูแปลให้ฟัง Small เล็กใช่ไหมคะ The dog is small สุนัขตัวเล็ก But the cat is smaller than the dog แต่แมวเล็กกว่าสุนัข แล้วก็ and the mouse is the smallest ก็คือแต่หนูตัวเล็กที่สุด สังเกตนะคะนักเรียนถ้ามีขั้นกว่าจะเติม er หรือมาก หรือจะมีกฎตัวอื่นอีกตัวหนึ่งก็คือใช้ more นะคะ more แล้วก็ตามด้วย adjective แล้วก็ than เดี๋ยวจะไปอธิบายเพิ่มเติมในเนื้อหาถัดไปนะคะ อันนี้ให้รู้ก่อนว่าขั้นกว่าส่วนใหญ่จะมี than นะคะ แล้วก็ขั้นสุดเนี่ยสังเกตเลยว่าจะต้องมี the เสมอนะคะ เป็น the smallest เห็นไหมคะ หนูเล็กที่สุดก็เป็น the smallest นะคะต่อไป tall สูง เขาบอกว่านกกระจอกเทศสูง แต่อูฐสูงกว่านกกระจอกเทศ และใครสูงที่สุดคะ giraffe giraffe สูงที่สุดนะคะ ความเร็วเขาบอกว่าสุนัขพันธุ์ Greyhound เนี่ย มีความเร็ว มีความคือสามารถวิ่งได้เร็วนะ แล้วแต่ว่าม้าเนี่ยวิ่งได้เร็วกว่าสุนัขพันธุ์ Greyhound นะคะ และตัวที่วิ่งได้เร็วที่สุดก็คือเสือชีตานั่นเอง โอเค สำหรับหน้านี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ค่ะ อย่าลืมกลับไปอ่านทบทวนกันด้วยนะคะ It's time for exercise. แบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะ นักเรียนก็เขียนวันที่ก่อนเลยค่ะ Wednesday August นะคะ ตามนี้เลยเนาะ แล้วก็เขียนคำสั่งค่ะ Draw a picture and write sentences about your favorite animals ก็คือให้นักเรียนวาดภาพแล้วก็เขียนประโยค เกี่ยวกับสัตว์ที่นักเรียนชอบนะคะ วาดภาพก็ลงในกรอบตามนี้เลยนะคะ แล้วก็มาบรรทัดแรกเขียนว่า my favorite animals is แล้วก็ขีดเส้นไว้นะคะสำหรับเติมชื่อสัตว์ที่นักเรียนชอบเนาะ แล้วก็มาดูต่อไปค่ะ อันนี้ก็เป็นประเภทของสัตว์ที่นักเรียนเลือกมานะคะ ก็จะมี mammal mammal ก็คือสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม fish ปลา จำพวกปลานะคะ จำพวกสัตว์น้ำอะไรเงี้ยค่ะ ต่อไป amphibians ก็คือสัตว์ที่เป็นครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ แล้วก็ reptile แปลว่าสัตว์เลื้อยคลาน bird สัตว์ปีก พวกนกต่างๆ ไก่อะไรพวกนี้ค่ะ แล้วก็ invertebrate ก็คือเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังนั่นเองนะคะจำเป็นสัตว์ที่เป็นแมลงก็ได้นะคะ แมลงก็ไม่มีกระดูกสันหลังเนาะ It live in อาศัยอยู่ในประเทศ อันนี้อาจจะไม่ได้เป็นพื้นที่ที่ในประเทศหรือเฉพาะเจาะจงก็ได้นะคะ อาจจะเป็นอยู่ในเขตป่าฝน ในโซนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือยังไงก็ได้นะคะ อาศัยอยู่ในทะเลทราย ทะเลทรายไหนก็ระบุให้ชัดเจนนิดนึงนะคะ แล้วก็สัตว์จำพวกนี้มีขนาดอย่างไร big ก็คือใหญ่ medium ปานกลาง small เล็กนะคะ Its food is พวกมันทานอะไรเป็นอาหารนะคะแล้วก็ it can มันสามารถทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของคุณครูก่อนนะคะ คุณครูเลือกเป็น My favorite animal is Pygmy tarsier เป็นลิงแคระจำพวกหนึ่งนะคะ ที่มีขนาดเล็กอาศัยอยู่ในไหนเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนอื่นคุณครูบอกเลยว่า is this a mammal เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ แล้วก็ is live in rainforest of Southeast Asia, Indonesia, Philippines ก็อาศัยอยู่ในป่าฝนนะคะ ป่าฝน อยู่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อย่างเช่นประเทศอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์นะคะ มันมีขนาดเล็กค่ะ Is it a small animal? Is it a small animal? Its food is insects. พวกมันรับประทานแมลงเป็นอาหารค่ะ เป็นอาหารหลักเลยก็คือแมลงจับแมลง It can turn its head around 180 degrees ก็คือพวกมันอะสามารถหมุนหัวได้ 180 องศาเลย ถามว่ามีประโยชน์อย่างไร เพราะว่าสัตว์จำพวกนี้นะคะ เขาจะจับแมลงเป็นอาหาร เพราะฉะนั้นในการมองเขาต้องว่องไวอะค่ะ และอีกอย่างหนึ่งสัตว์ที่คุณครูเลือกมาเนี่ย เขาออกหากินตอนกลางคืนนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งเขาต้องใช้พวกการรับรู้อะจากสิ่งภายนอกค่อนข้างเร็ว เพราะฉะนั้นการหมุนคอได้เร็วก็จะช่วยเขาหาอาหารแล้วก็สังเกตจับเหยื่อได้ดีขึ้นนั่นเองค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะคะ คุณครูก็จะรอดูสัตว์ที่โปรดปรานของนักเรียนบ้างนะคะ โอเค จบเนื้อหาบทเรียนสำหรับชั่วโมงนี้ไปแล้ว อย่าลืมกลับไปอ่านหนังสือทบทวนแล้วก็ทำการบ้านตามที่ได้รับมอบหมายด้วยนะคะ ค่อยๆทยอยส่งมาได้เลยค่ะ ส่วนใครที่มีปัญหาหรือว่าข้อสงสัยตรงไหน สอบถามมาได้ตามที่เราคุยกันใน LINE Group ที่ส่งการบ้านได้เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ have to say goodbye. See you again next time, my student. Goodbye.